สวัสดีครับ เจอพี่จูนตกปลาอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะพาไปลุยป่าโคนะครับ โดยเบ็ดคู่ใจอันนี้นะครับ กับเวฟร้อยสิบ ไปกันเลย มันโคสุดๆเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลืมเอากุญแจรถออก เดี๋ยวงานงอกนะครับ ล็อกคอทุกครั้ง ลุยกันฮะ ลุย ไปตรงที่มันไม่มีหญ้าเถอะ <laughs> งานงอกนะ หญ้าทั้งนั้นเลยนะเนี่ย ป่าโคนะครับ ภาคเหนือ เพราะภาคเหนือเขาเรียกป่าโคนะ โอ้เจ็บเจ็บ บึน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  <laughs> เดินหอบ เดินหอบ เดินหอบวาซ่าน มา วันนั้นเราเห็นลายอยู่นะ หนึ่งโตนะครับ ไปตีอย่างไง ไม่มีเหยื่อ เออ ไม่มีเหยื่อนะ ไม่มีปลานะ ยังไม่ได้ทิ้งนะ ตีให้แม่น ลมมาจากทางนี้นะ โอ้โห กูว่าแล้วสัตว์ นี่ขนาดมึงคุยถึงทิศทางลมแล้วเนี่ย โอ้ได้ละ ลงแม่ง โดนแน่แน่ โดนแน่แน่ โอ้กินละ โอ้โห โอ้โห เอ้า ทำไงดีเนี่ย ชิบหายละ ตัวใหญ่ด้วย เอาละ เอาแล้ว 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 เอาแล้วครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอ้โห โอ้ยโอ้ยเจ็บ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  ไปหวั่นอย่างนั้นนะ โอ้ย โอ้โห ทำไงดีวะ อือหือตายห่าละ ลงดีไหม ค่อยๆค่อยๆนิดลูก นิด โอ้ย โอ้ย ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ จะบ้าตายโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ ลื่น เดี๋ยวแป๊บนะ เอ้ย โอ้โห ตัวเริ่ม โอ้ ตัวโตเลยครับ อือ ลืม อือ เป็นไงล่ะ เป็นบ้า เสีย ตายแล้ว เป็นไง ได้แล้วครับหนึ่งตัว โอ้โห จะบ้า ลืมปิดหน้าลอก <laughs> ตุ้ม <laughs> วัดสเต็มแรงเลยแม่งฟรีออกหมดเลย <laughs> ตัวใหญ่นะครับ นี่เห็นไหม อือ ได้เรื่อง จะเอาออกยังไงอ่ะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติดกล้องเข้าที่เดิมกันนะ สักครู่นะ ออกยังไงอะทีนี้โอ้โหตัวเบิ่มเลยโอ้โห น้องตัวใหญ่มากเลยนะ โอ้โหน้องตัวใหญ่มาก โอ้โห เอาออกยังไงล่ะ <laughs> ไม่มีไม้เลย แป๊บหนึ่งนะหาไม้ก่อนนะ หมาเห่า <laughs> ว่าพะเลือดฝรั่ง หาไม้แหย่ปากน้องเขาก่อนนะ หมาตัวเล็กจังเลย ถือแบบนี้ไม่ได้นะจริงๆนะ ฟันเขาคมนะครับ โอ้โหเข้าเข้าฝั่งเดียวอีก ถ้าพลาดหลุดนี่คือแบบ อือหือ อือหือถึงว่าแหละมันไม่หลุด อือหือ มันเข้าลึกนะครับ โอ้โห ตัวโตมาก อือหือ ตัวใหญ่เลยนะ อือหือ อือหือดู สายสวยเลยครับ สายสวยเลย โอเควางก่อนนะวางน้องแอบไว้ตรงนี้นะ ไม่ไปไหนนะ ตกต่อครับ <laughs> โอเคครับลุยกันต่อนะครับ โอเคครับลุยกันต่อ มาฝั่งนี้บ้างนะ ว่าตะกี้เราตีฝั่งนู้นนะ มาตีฝั่งนี้บ้างนะ เผื่อมีปลานะ ตัวบัลลุ่มเลยนะ โอเคนะ ได้แล้ววะได้คลิปแล้ว เอาไหม ตัวโตเลยอ้วนเลยอ่ะ ไม่มีใครแย่งกินแน่ๆเลยอ่ะ โอ้โห นิดเดียวเองอ่ะไปติดทำไม แล้วไม่ยอมลงนะเป็นสไปเดอร์แมนเลยนะ เป็นสไปเดอร์แมน เอา <coughs> กอผักบุ้งนะครับต้องระมัดระวังหน่อยนะครับ ติดจังติดดี ลงไปแล้วโอ้โหเป็นสไปเดอร์แมนอีกแล้วนั่น โหนโหน โหนตลอด อยากเป็นสไปเดอร์แมน ขิงว่าฟะเลิดท่าน <laughs> ไอ้ห่ามันกะเฮา อืมนี่แหละเหมาะเหมาะเหมาะ เหมาะเหมาะนะครับเหมาะ มาเลย ผมจะลุยมาตั้งนานแล้ว กินเลย หันหันหัน หันหันหัน โอ้ย ตรงนี้บ้างนะตรงนู้นนะ ตรงที่น้องหมาเห่านะ ถ้าไม่ติดกิ่งนั้นนะ คือแบบ perfect ไม่ติดซะแล้ว มันตัวใหญ่เลยนะเนี่ยมันหมายเล็กนิดเดียวนะครับ เนี่ยแหละเนี่ยแหละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวเล็กตัวเล็ก ตัวเล็กตามอ่ะตัวเล็ก มีมีตัวมีตัว มีตัวครับมีตัวแป๊บหนึ่ง กูย้ำอีกทีหนึ่งย้ำอีกทีหนึ่ง หมายละคลิปละมั่งอย่างนี้ นี่ไง เข้าโคไปเลยครับ ด้านซ้ายนี่ยังก็ยังนะ เผื่อมีอีกนะ ใครจะไปรู้มันไม่แน่แน่นอนครับในน้ำเรามองไม่เห็น ถ้าไปหาผ้าขาวๆตรงนู้นได้นี่คือแบบ เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย อืมสงสัยเราจะได้ลงไปตรงนั้นแล้ววะ ตียากโคตรๆลงไปตรงนี้เลยดีกว่า หญ้าเต็มตัวเลยนะ เพื่อนๆ ต้นอะไรอ่ะ ร้องจนเบื่อหมาน้อยอ่ะ อือหือ ไป ตรงนี้น่าจะไม่กินแล้วว่ะ เดี๋ยวเราไปข้างในนะครับ ตัวเล็กกับจิ๋งหลิว น้องจิจิ๋วจิจิ๋ว <laughs> ผมมาดีครับ ผมไม่ได้มาร้าย มีตัวมีตัวครับ เอาติดเฉยเอา <laughs> ตัวเล็ก ตัวเล็กครับตัวเล็ก ติดเฉย มีอีกไหม ตัวเล็กอะไม่มีแล้ว เป็นตัวเล็กนะครับเดี๋ยวเราไปข้างหน้าต่อนะครับ หมาน้อย ขออนุญาตนะหมาน้อย เสียงน่ารักมาก เงี้ยวเงี้ยว ไปแล้วไปแล้ว ใจเย็นตัวเล็ก ไปต่อนะครับมันเป็นร่องน้ำนะครับไม่ใช่สระนะครับ จะมาตีหลายครั้งแล้วนะ ไม่มีโอกาส ว่างไม่ว่างเลยครับ บอกตรงๆว่าไม่ว่างเลย นี่ลงตรงนี้เลย เนี่ย มีรอยเท้าอ่ะ โอ้โหตัวเบ้อเริ่มเลยนะ กิ้งก่า รู้จักผัดเผ็ดไหมกิ้งก่า รวมกันได้หลายๆตัวนี่รู้จักไหมผัดเผ็ด ไปตกยังไงสักก่อน ให้เองดู เหมือนมีคนมาทอดแห่ไปแล้วนะ จะตียังไง ไม่รัศมีได้ ทิ้งเบ็ดไปเลย เยี่ยม ไปเลยนั่นแหละลูกพ่อ อย่าติดสิลูก เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ แล้วตียังไงอ่ะ โอ้โหเต็มเต็มเลย ใบบอน ใบบอน เยี่ยมใบบอน กินไปเลยลูก ไม่แดก โอ้โหตัวนี้ตกใจ อยู่ข้างหน้าเลย เอาไงดี ตียากเลย เดินหน้าไหม พอดีเลย มันเหมือนมีคนมาลงแล้วไหมวะ มันไม่กินเลยวะ ตีไปมันจะเสียเวลาไหม โอ้โหปลาตัวใหญ่เลยนะเนี่ย เยอะเยอะเยอะตรงนี้เยอะ ใครจะรู้บ้างเนี่ย โอ้โห ปิดทำไม ไม่กิน ไม่ไม่ได้มันมีอยู่แต่ว่ามันไม่กินเดี๋ยวพาไปอีกที่นึงครับ ตัดภาพไปนะ เอาปลามาไว้ก่อนนะ เอาปลามาเก็บก่อนนะ ดูดูดู reaction ครับ นี่ <laughs>
ได้นะ
หลังบ้านเขานี่ <laughs> พี่น้อง นี่น้องนี่น้อง
อย่าลืมนี่
แม่น แม่น
มีนะ
<laughs> ไหนมาดูดิ อันนี้น้องใครได้ให้ใครให้
ดูดเขาจะได้นี่เตี้ย
นิ่งน้องนิ่งน้องโอ้ตาหันนักขนาด